ใบเตยป่วยจริงแต่ครอบครัวยังไม่ยืนยันว่าไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัด จากกรณีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ ณัฐพัฒนพลกุลชรหรือดีเจแมนและสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตย พร้อมพวกรวม 8 คนฟังคำสั่งในคดีฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กซ์-3D วานนี้ วันที่ 10 เมษายน ซึ่งต่อมามีรายงานว่าใบเตยได้ยื่นหนังสือขอเลื่อนฟังคำสั่งพร้อมแนบใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่า อาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ ความคืบหน้าล่าสุด ชาญวิทย์ทวีสินหรือลุกส์น้องชายของใบเตยได้ระบุว่า เมื่อคืนวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาใบเตยไปโรงพยาบาลด้วยอาการเครียดและท้องเสีย เมื่อไปถึงโรงพยาบาลทางแพทย์ได้ตรวจอาการ และพบว่าใบเตยมีอาการปวดท้องบริเวณข้างขวา จึงสงสัยว่าอาจจะเป็นอาการไส้ติ่งอักเสบ และแพทย์ได้ลงความเห็นให้พักดูอาการที่โรงพยาบาลก่อน ขณะนั้นใบเตยและครอบครัวตกใจกับอาการที่แพทย์แจ้ง เพราะตอนแรกไปโรงพยาบาลด้วยอาการเครียดและท้องเสียเท่านั้นประกอบกับอีกวันจะต้องไปพบพนักงานอัยการ ซึ่งได้ปรึกษากับทีมทนายความและส่งใบรับรองแพทย์ไปขอเลื่อนการเข้าฟังคำสั่งทางคดี จนขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ชัดเจนว่าใบเตยไส้ติ่งอักเสบหรือไม่ เพราะต้องรอแพทย์เจ้าของไข้มายืนยันและรายงานผลการตรวจอย่างละเอียดภายในวันนี้ และจะต้องผ่าตัดด้วยหรือไม่นั้นก็ยังไม่สามารถบอกได้ แต่ตอนนี้ยืนยันยังไม่มีการผ่าตัดอะไรทั้งสิ้น และอาการปวดท้องนั้นก็บรรเทาจากฤทธิ์ยา ในขณะที่อมรินทร์ทีวีมีการเปิดเผยภาพใบเตยขณะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยหน้าตาอิดโรย